สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับผมคือเก่านะครับผมเนาะ อั๋นโด้ สุขะ คนบ้านนาครับผม โอ้ แบตเบิดแล้วบัดนี้ คือสิเบิดไวแท้ ก็มื้อนี้ก็สิคุยท่านจอมยุทธครับ มาเบิ่งเพิ่นสิปลูกบักสาลีครับผม ที่ภูลังกา บักอื้อ บักถั่วนะครับเด้อ วิธีการปลูกกับปุ๋ยเคมีฮองพื้นหลายๆ ถมไว้บัดนี้ ก็ใส่แต่ขี้งัวขี้ควายปกไว้ ก็เกษตรอินทรีย์นะฮะ นั่น ทับด้วยขุยมะพร้าวบ่นะ ครับ ท่านจอมยุทธทักทายแหน่ เห็นว่าก็ได้
ขี้เป็ดครับผม เอาขี้เป็ดอย่างดีนะครับ
ท่านจอมยุทธนะครับ
วันนี้จะปลูก
ปีนี้ก็ 70 เต็มแล้วครับ ปีนี้นะครับ
เดือนเมษาวันที่ 5
ท่านจอมยุทธเสรีนะครับ จอมยุทธหลี หรือว่าพ่อเฒ่าห้างนั่นเอง โอ้ เบิ่ง ธรรมดาเด้อเรา คั้นส้มผักเสี้ยนส่งลูกเรียนจนได้จบพู้นเด้อ นะครับ จอมยุทธหลีนะครับ บ้านแร่นะครับ เกษตรเขื่อนบ้านแร่
อันนี้นะครับ
โอ้ ข้าวโพดพุ้นนะ สโนไวท์พุ้นเด้ เอาใส่บาดนี้ อีก 2 เดือนจั่งมาพบเด้อ บัดนี้เพิ่นสิปลูกนะครับ ลงเลยพุ้นนะ ปลูกผักสวนครัวพี่น้อง ภูลังกาครับผม บรรยากาศก็ดีดี หลังฝนตกหลังหนาว ห่างเหินไปโดนครับพี่น้อง ดินก็นวลนวลครับ ดินทรายเลยครับ ดินภูเนาะ สุดยอดเลยครับ เขตภาคอีสานนี่ ดินภูลังกานี่ พวกสมุนไพร พวกยานี่ ในตำนานครับผม
เมื่อวานนี้ปู่แหลมบอกว่าไปเอาอันยาหัวมาต้มใส่นั่นเด้อ ว่าซั่น ต้มใส่อันยา
ผักอีตู่ก็มีเด้อครับคุณ สับท่อแตกด้วยนะครับ <laughs> สับท่อน้ำแตก เออ
เรื่องใหญ่
ไม่ใหญ่หรอก เราซื้อมาต่อเราก็จบ ไม่ใหญ่หรอก ขี้ปะดิว <laughs> นะครับ ไฟสุดท้ายนะครับเด้อครับผม ขึ้นภูนี่ รู้สึกว่าสิลงไฮ่ลงนาแล้วเด้อบัดนี้นะครับ จะได้แขวนนวมแล้วครับ ปี 65 หว่านครับ ใกล้กับสงกรานต์แล้ว มื้อนี้ก็ 5 เมษาแล้วครับผม 70 เลยยังขุดดินง่ายกุนๆ อยู่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเป็นหมอยาสมุนไพรพร้อม อาหารหลักก็คือน้ำหม้อนึ่ง <laughs> ลุงเถียนแล้วสิมักสดน้ำหม้อหนึ่งครับ โอ้พระเอกวะเนี่ย
ให้รูปรอเมื่อวานนี่เฮ้ยพระเอกรอกระมู
เฮ้ยใส่ ทักทายเนี่ยเห็นว่ากระไรสวัสดีครับด้วย นะครับ อันนี้ก็บุตรชาย
ได้ขึ้นไปอันนั้น
ไอทิศ
ขึ้นไปน้ำตกเมื่อวานนี้ น้ำตกห้วยทราย มันดังได้น้ำตกห้วยทรายนี่
ลงเม็ดหรือบ่นะ จะลงเม็ดซีรีส์หรือบ่ยัง
ยัง
อ๋อโอ้ยดินจะสวรรค์เนาะลุงเถียนเนาะ ซี่แล้วนี่มันสุดยอดเลยเนี่ย ผมชมรีวิว กินข้าวแผนกแม่ครัว นักกะลีคือกันนะครับนะหากบ่แม่นจอมยุทธนะ <laughs> ยังไม่ได้เป็นท่านจอมยุทธ <laughs> ว่าที่นะครับ <laughs> นะครับเบิ่งท่านจอมคุดสิปลูกบักสลีโอ้ใส่ลายไปได้บ่ใส่มาเบิ่งดูใส่ตรงเทียนมาชัวร์เบิ่งดูกูเด้อครับเพิ่นถอดนาฬิกาออกเพิ่นขึ้นผู้พยานคนปุ้นใส่เบิ่งยังแต่แหวนใส่เบิ่ง แหวนนี่ก็ใส่เบิ่งเบิ่งแหวนในเรื่องเบิ่งมือเบิ่งแหน่เมียซื้อให้บ่ <laughs> โอ้ยไปใส่เงาลายไปเลยเด้อ เงาละปลูกบักสลีครับใส่เงาละกำเด้อครับพี่น้อง นานเน็บ นาน ลงทุนซื้อถุงเลยครับถุงนี้500ใช่ไหม เท่าไหร่
200
อ้าวมันคือจากไหนมันคือถือแท้
ฮะ
คือถือแท้
ครึ่งกิโล
มาโอ้ครึ่งโลเออใช่ ถ้าอันโลหนึ่งมันต้อง400-500ขึ้น400กว่าบาท ออกไม้ใหม่ตะกี้ของมันอันซอนแดงแห่ง500 600แล้วเลย
อันนี้มันหวานแล้วก็
ก็เหน็บเอาเลยนะครับพันอย่างก่อนเฮ้ยนี่เขาเหนียวหวานบ่
ข้าวเหนียวหวานและอายุสั้นฝักใหญ่ยาว
เหนียวหวานครับ เหนียวหวานอันสั้นฝักใหญ่ยาว
ไม่กลายพันธุ์
ครับไม่กลายพันธุ์ว่าสั่น ปลูก10 เดือนได้กินใช่ไหม
ไม่
70 มื้อ
70 วัน
2 เดือนครึ่งพี่น้อง เพราะว่าตะกี้แล้วปลูกบักสลีต้มขายของถมนี่โอ้ยจักสมพักเสียนจักบักถั่วดินแล้วครับ แม่นผู้ใหญ่อันนี้แหละครับนี่แถวตำบลแร่ตำบลตาลบ้านตาเลียนนี่
หลายครับ
นี่ละ ผู้ใหญ่นี่ละ
แทนไปใส่คือบอกว่าขาย ของ
สมือนี่เรามีร้านขายผลไม้แล้วเรา บ่ได้ไปนั่งตามตลาดคลองถมนะครับ เป็นเจ้าสัวแล้ว ขายผลไม้ได้ไวกว่า ไปปลูกไปงมอยู่มันโดนครับ เพื่อจะได้ขายโอ้ยเรียบเหี่ยนเบิด <laughs> ถ้า นี่คืออะไรผักเสี้ยนนะฮะนี่แหละครับต้นตำรับพญาเทียนครับ เคยได้รางวัลที่1มาแล้วครับผมผักเสี้ยนอร่อยนะครับอำเภอพังโคนเนี่ย
เทคโน
เทคโน
งานพืชผักสวนครัว
งานพืชผักสวนครัวครับ นี่แหละครับอดีตแชมป์นะครับส้มผักเสี้ยน นี่บ่ได้คั่นแล้วครับ เพราะว่าเจ็บตีน <laughs> ตีนเจ็บ เล็บสักเลยไม่ได้คั่นส้มผักเสี้ยน เราว่าใส่เกิบบูทนำได้ครับตะกี้ตลาดเนาะ
ว่าไปเขาสินั่นว่า
<laughs> เอา อดีตสิเนาะ สิว่าจังได๋ซะ มันเบิดยุคสิเอามือมาคั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี่เขาใส่เครื่อง แต่พี่ดลแล้วยังใส่เครื่องซักผ้าเนาะ ใส่เครื่องออกเครื่องมาโดยเฉพาะเลยเด้ คั่นส้มผักตะกี้นะ แต่สิมามือคั่นหยอกๆ เนี่ยมันสิทันขายบ่ เขาขายมื้อละโลดพุ้นเนาะ <laughs> ส้มผักก็ได้ เครื่องซักผ้าใหม่เด้อครับ บ่แม่นเครื่องเก่าเด้อ แล้วก็บ่ได้เอามาซักผ้าเด้ ใส่บูทอยู่ดอก เห็นว่าก็ได้เนาะ โอ้ย ผ้าใบใหม่เลยพี่น้อง มามื้อแรกในสูทใหม่ขนาดเด้อครับ อยู่จัก 4-5 มื้อในเบิ่งเอาบาดเนี่ย
บ่ได้ออกอากาศเลย
เอา มันสิแหละครับ เพราะว่าเพิ่นดังแล้วนะ ออกอากาศคักๆ แล้วนี่สิออก มันบ่มีนะสิออกแล้วเนี่ย
บัดศิลาจารึกคือบ่ให้ออก
ออกไปเลยเด้ ก็ปล่อยไปเลยเด้ ทะลุเลยเด้ 15 วิว <laughs> แต่ละคลิปมันก็ โอ้ย คลิปละ 14 15 วิวพี่น้อง เป็นแต่ดังขนาดเด้
มันมีแต่ผู้เก่าของเพิ่น
บ่ แต่ว่าไปดังนำพวกตู้เชื่อม พวกเลื่อยเครื่องก็โอเคอยู่ หมื่นกว่าก็ขอบพระคุณหลายๆ ครับ สำหรับผู้รับชมก็ได้ครับผม ที่ลงมารับชมช่องอั๋นโด้สุขะคนบ้านนาครับ บ่มีหยังหลายครับ สาระยังบ่มีครับผม แต่ว่ายามเฮ็ดคลิปนี่จะบ่มีสาระตามหลักแท้นะ คนน่ะมีสาระมากเลยนะครับ แต่ว่ายามเฮ็ดคลิปนี่บ่มีสาระครับ <laughs> ปกติชีวิตแต่ละมื้อนี่มีสาระมากมายครับผม ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดแล้วจะรู้ครับ ว่าเป็นคนนิสัยจังใด เอ้ย เจอ ครับผม กับบ่มีหยังหลายครับผม ขอฝากรับชมหน่อยนะครับผมเด้อ กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากฟังครับท่านจอห์น บรูซลีนะครับ สำหรับมื้อนี้ อั๋นโด้สุขะคนบ้านนาขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ It is ภูลังกา